วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบ นาที นายภาคิน ติระพงศ์ไพบูลย์ นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายกมลตราชู รองนายกเทศมนตรี ร่วมกิจกรรม เยี่ยมบ้านและมอบวัสดุทางการแพทย์ ตามโครงการจัดบริการดูแลระยะยาว ด้านสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เยี่ยมบ้านและมอบวัสดุทางการแพทย์ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม จำนวนหนึ่งราย ชุมชนเกลือวันหนึ่ง ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านส่องนางยายจำนวนหนึ่งราย ชุมชนอุทัยทิศ ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสามัคคีจำนวนหนึ่งราย ชุมชนธัญญาสี่ ศูนย์บริการทางการแพทย์ศรีสวัสดิ์มหาสารคาม ชุมชนศรีสวัสดิ์สอง จำนวนหนึ่งราย ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้ดำเนินงาน ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุในชุมชนเทศบาลเมืองมหาสารคาม รวมกับหน่วยบริการปฐมภูมิในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองมหาสารคามทั้งสี่แห่ง ได้แก่ ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองมหาสารคาม ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองสามัคคี ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองบ้านส่องนางใย และศูนย์บริการทางการแพทย์ศรีสวัสดิ์ในการจัดบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ตามโครงการจัดบริการดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุขสำหรับผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผู้จัดการระบบดูแลระยะยาวด้านสาธารณสุข ซี เอ็ม และผู้ช่วยเหลือดูแลผู้มีภาวะพึ่งพิง ซี จี และทีมสหวิชาชีพออกให้บริการดูแลด้านสาธารณสุข แก่ผู้ป่วยที่บ้านและชุมชนอย่างต่อเนื่อง